สวัสดีครับทุกๆคนที่เข้ารับชมช่องสูตรหวยไทยลาวฮานอยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะมาลงเลข เด่นนะครับแต้มรวมแต้มรวมเด่นสองตัวบนนะครับแต้มเด่นสองตัวบนนะครับเป็นแต้มรวมนะ ซึ่งจำนวนสามสูตร เป็นสูตรเก่า สองสูตรนะครับแล้วก็สูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับสูตรเก่าเดินต่อเนื่องกันมาหลายงวดแล้วนะครับ ก็เดินมาประมาณ แปดเก้าสิบ งวดนะครับ ยังไม่เคยหลุดทั้งสามสูตรนะ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลย อ่ะสูตรที่หนึ่งนะ อ่ะลงช่องมาหลายงวดแล้วนะครับสูตรนี้ ก็ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อนะครับ อ่างวดที่ผ่านมาที่ลงช่องไปก็ เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ด นะครับ อ่าผลออก แปดหกห้า สองตัวบนออก หกห้า ก็คือแต้มหนึ่งนะครับได้เลขหนึ่ง วิธีการทำนะครับสูตรที่หนึ่งใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันหนึ่งครั้งหลักร้อยสี่ครั้งสิบหนึ่งครั้งสิบท้ายสองตัวสองครั้งร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งสิบหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหน่วยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายร้อยหน้าที่สองหนึ่งครั้ง ร้อยท้ายที่หนึ่งหนึ่งครั้งร้อยท้ายที่สองหนึ่งครั้งสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสี่ค่าคงที่ สี่บวกเจ็ดได้หนึ่ง หนึ่งบวกศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ห้าบวกแปดได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ด เจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ด เจ็ดบวกแปดได้ห้า ห้าบวกห้าได้ศูนย์ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกเจ็ดได้สาม สามบวกศูนย์ได้สาม สามบวกสี่ได้เจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดบวกหนึ่ง บวกทีละหนึ่งไปหกตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรแปดตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวหลังบวกสองนะครับเป็นห้าผลออกแปด หก เจ็ด หกกับเจ็ดคือสองตัวบนนะครับเป็นแต้มสามนะ จากนั้นหก ศูนย์ หก ศูนย์กับหกก็คือแต้มหกนะครับ งวดที่ผ่านมาหกกับห้าก็คือแต้มหนึ่งนะสูตรที่หนึ่งเดินมาก็แปดสิบกว่างวดนะครับ สูตรที่สองก็สูตรเก่านะครับลงช่องมาแล้วก็ผมใช้ต่อเนื่องกันมาอย่างที่เคยบอกผู้ชมนะครับผมเคยเทียบไปหลายครั้งแล้วสูตรนี้ หกเจ็ดครั้งแล้วนะรู้สึกว่า ผมลงช่องมาที่เพิ่งลงช่องแค่สองงวดอะ สองงวดหรือสามงวดนี่แหละแต่จริงๆอะที่ใช้เทียบให้ผู้ชมดูอะก็ บางบางทีผมก็ให้ดูนะสูตรนี้ก่อนหน้านี้ อ่ะ อ่ะ เรามาดูกันเลย วันที่ผ่านมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสามสี่ห้าเจ็ดนะครับผลออกแปดหกห้าก็คือแต้มหนึ่งนะครับหกกับห้าเนี่ย ได้หนึ่งนะครับ วิธีการทำใช้หลักแสนหนึ่งครั้งหลักพันสองครั้งหลักร้อยสองครั้งหลักหน่วย หนึ่งครั้งสิบท้ายสองตัวหนึ่งครั้งสิบ หน้าที่สองสองครั้งหน่วยหน้าที่สองสองครั้ง สิบท้ายที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายที่สองสองครั้งสิบท้ายที่สองหนึ่งครั้งหน่วยท้ายที่สองหนึ่งครั้งบวกสามค่าคงที่ สามกับสี่ได้เจ็ดเจ็ดกับหก ได้สามสามกับหกได้เก้าเก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับสองได้สามสามกับสองได้ห้าห้ากับสี่ได้เก้าเก้ากับสองได้หนึ่งหนึ่งกับหนึ่งได้สองสองกับแปดได้ศูนย์ได้สามนะครับ สามบวกหนึ่งได้สี่สี่บวกหนึ่งได้ห้าห้าบวกสองตัวนี้ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดแปดบวกหนึ่งได้เก้าเก้าบวกสองนะครับได้หนึ่งผลออกศูนย์สี่หนึ่งนะครับสี่กับหนึ่งสองตัวบนก็คือแต้มห้าเนาะ แปดหกเจ็ดหกกับเจ็ดแต้มสามนะครับ อ่ะวันที่ผ่านมาก็แต้มหนึ่งนะครับทั้งสองสูตรสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองเดินเดินมาใกล้เคียงกันนะครับประมาณแปดสิบห้างวดนะครับ ถัดมาเดี๋ยวมาดูสูตรที่สามกันเลย สูตรที่สามนะครับ วิธีการทำใช้หลักหมื่นหนึ่งครั้งหลักสิบหนึ่งครั้งหลักร้อยหน้าที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักสิบหน้าที่หนึ่งสามครั้ง หลักร้อยหน้าที่สองสามครั้งหลักสิบหน้าที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยท้ายที่หนึ่งสามครั้งหลักร้อยท้ายที่สองสองครั้งหลักสิบท้ายที่สองสามครั้งบวกหนึ่งค่าคงที่ หนึ่งบวกหกได้เจ็ดเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดเจ็ดบวกห้าได้สองสองบวกสี่ได้หกหกกับหนึ่งได้เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดได้สี่สี่กับศูนย์ได้สี่สี่กับแปดได้สองสองกับหนึ่งได้สามนะครับ ส่วนนี้ให้บวกไปทีละหนึ่งเรียงกันไปเลยนะครับสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับเป็นสูตรแปดตัว ผลออกเก้าหกสองหกกับสองก็คือแต้มแปดนะครับสองตัวบนหกสองได้แต้มแปดเนาะ ก็คือได้แปดศูนย์สี่สี่ก็คือสี่สี่ก็คือแต้มแปดนะครับ ส่วนนี้ก็เดินมาประมาณแปดสิบงวดนะครับงวดที่ผ่านมาผลออกแปดหกห้านะครับหกกับห้าคือแต้มหนึ่งนะครับได้หนึ่งนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งสามสูตรเลย นะครับ วันนี้จะได้แต้มอะไร ก็หวังว่าทั้งสามสูตรคงจะเดินต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวบวกกันเลยนะครับ เก้าบวกสี่ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับสองได้สาม สามกับหกได้เก้า เก้ากับศูนย์ได้เก้า เก้ากับสองได้หนึ่ง หนึ่งกับสองได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับเก้าได้ศูนย์ แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่งนะครับ อ่าหนึ่งบวกทีละหนึ่งไปหกครั้งนะครับหนึ่งสอง สาม สี่ ห้าหกเจ็ด อ่ะตัวนี้บวกสองนะครับเป็นเก้า อ่านะ สูตรที่สองเป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับผมลืมบอกไปเมื่อกี้ไม่ใช่แปดตัวนะสูตรที่สองจะเป็นสูตรเจ็ดตัวนะครับ เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกหก เก้าบวกแปดได้เจ็ด เจ็ดบวกได้สาม สามบวกห้าได้แปด แปดบวกหกได้สี่ สี่บวกแปดได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหกได้สอง สองกับแปดได้ศูนย์ แปดกับเก้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกสองได้แปด ศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกแปด สูตรที่สาม เก้ากับหกอ่าเก้าหกได้ห้า ห้ากับหกได้หนึ่ง หนึ่งกับศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งกับหกได้เจ็ด เจ็ดกับสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกับสองได้สาม สามกับแปดได้หนึ่ง หนึ่งกับสี่ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้หก เรียงตัวกันเลยนะครับตัวนี้ อ่าแปดตัวนะครับบวกไปเจ็ดครั้ง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง สอง สาม แปดตัวนะครับ โอเค ทั้งสาม ทั้งสามสูตรนะครับ มาดูตัวชนกันเลยนะ สามสูตรเลขหนึ่งมีครบสามสูตรนะครับ เลขสองก็ครบนะครับ เลขสามไม่ครบสูตรที่สองไม่มีนะครับเลขสี่เลขสี่สูตรที่สามไม่มีนะครับเลขห้าสูตรที่สามก็ไม่มีนะครับเลขห้า เลขหกมีครบนะ เลขเจ็ดนะครับสูตรที่สองไม่มีนะเลขเจ็ดเลขเก้านะครับสูตรที่สองก็ไม่มีนะครับชนกันสามตัวนะครับวันนี้หนึ่งสามหกนะครับ อ่าสามทวนอีกนิดนึงนะ สี่นะครับสี่ไม่มีนะครับห้าห้านะครับถูกต้องนะครับเจ็ด เจ็ดก็ถูกต้องครับเก้าเก้าก็ถูกต้องนะ โอเคนะครับชนสามตัวนะครับแต้มรวมสองตัวบนชนที่หนึ่งสองหกนะครับ แต้มหนึ่ง แต้มสองแล้วก็แต้มหกนะครับ ถือว่าตัวเลข สวยอยู่สามตัวนะครับ จะเดินหรือไม่นะครับขอให้เดินต่อนะครับ สูตรที่สามนะครับสูตรที่สามเดี๋ยว สูตรที่สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามนะครับผมจะ เรียงตัวเลขครับหกเจ็ดแปด เก้าศูนย์หนึ่งสองสาม สูตรที่สามนะ ต่อมาก็ สูตรที่ หนึ่งกับสองนะครับจะได้ลงให้เสร็จ หนึ่งกับสองสูตรที่สองศูนย์หนึ่งสองสี่ห้าหกแปด ศูนย์หนึ่งสอง สี่ ห้าหกแปด สูตรที่สาม สูตรที่ไอสูตรที่หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเก้า อ่ะโอเคถูกต้อง อ่ะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูนะครับ สำหรับวิดีโอนี้จบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ